เอาจนโมโหนะตัวนี้ตัวใหญ่แม่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ไม่ทะลุว่ะ แม่จิกอยู่กับลูก ขอให้สายตึงก่อนนะงั้น สายตึงก่อน สายตึงค่อยวัด สายตึงค่อยวัด ไอ้นั่นไม่ได้จังหวะมา ขอให้สายตึงก่อน กี่ตอนแรกครับ สายมันหย่อน โอ้ สายมันหย่อน ขอให้สายตึงค่อยวัด สายมันหย่อน แล้วเบรกผมอ่อนด้วยเมื่อกี้นะโอ้ผมเบรกปรับเบรกใส่บัตเบรกเมื่อกี้ ลืมปรับเบรกใส่กบยางใส่เหยื่อยาง มันเลยวัดไม่ทะลุ มีสีนะ มีสีอัดนะถ้าดึงอย่างนี้นะ ยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น ยังไม่เห็นตัวเลย สีเห็นแล้ว อุ้ยโทษโทษโทษ โทษโทษโทษถมไรโทษโทษ ลืม โอเค ดู โอ้ ปวดแขนเลย สีนิดนิดสี่ครึ่งได้ สี่ครึ่งได้ตัวนี้ คอกนี้ลืมบอก ผมลอยเรือไปแล้วนะ มันขึ้นมาตลบหลังผมไม่ได้ดูด้านหลังแล้วผมไปถึงสุด นู้นมันไปไม่ได้แล้วผมวกกลับมาเอ้า ผมเห็นมันเป็น ขึ้นผมคิดที่ว่ามันเป็นคลื่นเรือผมนะแล้วมันกระแทกกับไอ้แล้วมันเป็นคลื่นน้ำแล้วมันกระแทกกับแสงมันวับวับวับผมคิดว่าเป็นคลื่นเรือผม แต่ผมจ้องดูดีไม่ใช่คลื่นเรือนี่หว่า มันออกมาด้านหลังผมอ่ะผมผ่านไปแล้ว โอ้ตัวนี้เดี๋ยวช่างเลยว่ะ โอ้ยอ่ะ โอ้โอ้โห มา ดูโอ้โห ถึงข้อสุดท้ายวันนี้ด้วยเวลาหมดแล้ว จะได้กลับแล้ว แต่ช่างตัวนี้ผมช่าง ได้ยินเสียงกาดแต่ตอนแรกแล้วรู้ว่าน่าจะใหญ่อะ โอ้ โหโดนอะไร โดนอะไร โอ้นะ โอ้หนัก หนักเลย หนักเลยตัวนี้ โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวช่างดู ก่อนโอ้โห ใหญ่สุดวันนี้เลยครับนะโทฟี่วันนี้ครับ โอ้นี่โคตรมันมากเลยวันนี้นะ ผมรู้ทางแล้วผมเลยหามันเจอคอกอ่ะ เดี๋ยวช่าง ช่าง ก่อน อ๋ออย่าเพิ่งดิ้นอยู่นี่ก่อน ตราช่างก่อนนะ ตราช่างเราไม่พังแล้ววันนี้ ช่างเราใช้ได้ ฮ่า มา เข้าไปดี อ้าว โอ้ยเดี๋ยวนะไม่ศูนย์โอเค เฮ้ย อะไรวะ โอ้ใช้ไม่ได้แล้วอะไรวะว่าซ่อมอะไรวะตาช่างวะ โอ้ ซื้อใหม่ฮะเดี๋ยวซื้อใหม่ โอ้ ดีนะเอา โอเค สีมีแน่นอนครับมีแน่นอน ไหลไปสีครึ่งได้ตัวนี้นะ ได้แน่นอนครับตัวนี้ หัวมันครับนะ โอเค ปล่อยละนานละนานละ ไป หาลูก ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ โอเค เจอกันใหม่ทริปหน้าครับนะ